สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาสอนเทคนิคการตัดแต่งนะคะ ช่อดอกของราสเบอร์รี่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการตัดแต่งเพื่อที่จะเก็บ ลูกที่มีรูปทรงสวยสมบูรณ์ไว้นะคะ แล้วก็ลูกที่มันไม่สวยสมบูรณ์เราก็ตัดออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องปล่อยไว้เนาะ อันนี้นะคะเป็นราสเบอร์รี่สีเหลือง สวยงามมากเลยนะคะ ไม่ต้องมีแมลงมาช่วยผสมเกสรนะคะ เพราะว่าดอกของเขาเนี่ยเป็นเกสรสมบูรณ์เพศนะ เห็นไหมคะ นี่เกสรสมบูรณ์เพศนะคะ พอเขาผสม ติดแล้วนะ เขาก็จะเป็น ทรงรูปทรงแบบนี้นะคะ นี่ นะ ประมาณนี้นะคะ เรานะคะจะเก็บเฉพาะ ที่มีทรงแบบออกทรงกลวยแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วอันที่มันไม่สมบูรณ์นะ เราก็ทยอยตัดออกได้เลย ไม่ต้องเก็บไว้ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ดอกที่ไม่สมบูรณ์นะจะเป็นประมาณนี้นะคะ สมบูรณ์เขาจะเป็นแบบนี้นะ เรามาเทียบกันใกล้ๆ อันนี้คือช่อดอกเดียวกันนะคะ แต่เขาจะทยอยสุกไม่พร้อมกัน เห็นไหม ดูชัดๆนะคะ อันนี้เราตัดทิ้งได้เลยค่ะ ที่ไม่สมบูรณ์เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย นี่ค่ะ เราก็จะเหลือแต่ผลที่สมบูรณ์ไว้นะคะ แล้วก็มีตัดใบออกนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ1ช่อของราสเบอร์รี่นะคะ คือเยอะมากๆเลยนะ เนี่ย1พวงเนี่ยติดผลเยอะมากนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราตัดทิ้งไปนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่ามันไม่สมบูรณ์เนาะ เวลาเขาติดผลเนี่ยมันก็จะไม่ฉ่ำนะ แต่ใครจะลองเก็บไว้ก็ได้นะคะ โอเค อยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ วันนี้ก็ได้เทคนิคไปแล้ว เอาไปทำตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ